Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า 29 ปี
Yamaha TZR ก้าวไกลกว่าด้วยเครื่องยนต์ YPVS เร่งบิดติดมือ Yamaha TZR ล้ำหน้า ล้ำอนาคต
ช่วงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความยิ่งใหญ่ของ Yamaha TZR 150 รถสปอร์ต 2 จังหวะ 150 ซีซี ในวาระครบรอบ 33 ปีของการเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศไทย ความยิ่งใหญ่ของ Yamaha ก็คือ ความสำเร็จในการครองแชมป์ยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่ง เป็นเวลา 10 ปีติดต่อกัน ระหว่างปีพ.ศ. 2521 ถึงปีพ.ศ. 2530 แต่ความยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่านั้นก็คือ กลุ่มรถสปอร์ตของ Yamaha หรือ Sport Segment Yamaha สามารถครองแชมป์ยอดขายสูงสุดเป็นเวลา 17 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2521 ถึงปี 2537 ซึ่งความแข็งแกร่งของ Yamaha ในกลุ่มรถสปอร์ตนั้นต้องถือว่าเหนือกว่าทุกค่าย เริ่มจาก RX 100 มาเป็น RX 125 RXS Concord RXZ VR 150 และ TZR 150 ก่อนจะเปลี่ยนเป็น TZM ในเวลาต่อมา ย้อนหลังกลับไปที่งานมอเตอร์โชว์ 1990 ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม พศ 2533 Yamaha ได้เปิดตัว TZR 150 เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ซึ่งการเปิดตัวในคราวนั้น ผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมงานที่สวนอัมพรด้วยตัวเอง จำได้ดีครับว่า ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่า TZR 150 นั้น มันคือสปอร์ต full fairing รุ่นแรกของเมืองไทย ที่ออกแบบ fairing ครอบคลุมเครื่องยนต์ทั้งหมด 100%ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Honda NSR 150R และ Kawasaki KR 150R ที่เปิดตัวออกมาก่อนหน้านั้น เป็น full fairing เช่นกันแต่ว่าไม่ครอบคลุมเครื่องยนต์ 100%มีการปาดเว้า fairing ด้านข้าง เปิดให้เห็นฝาครอบจานไฟและฝาครอบชุดคลัตช์ในขณะที่ fairing ของ TZR 150 นั้น คลุมเครื่องยนต์ทั้งหมดให้ความสวยงาม เร้าใจเป็นอย่างมาก ผมยืนดูด้วยความตื่นตะลึงครับ เพราะว่าที่บ้านนั้นมีทั้ง RXZ Concord เมื่อมาเห็น TZR 150 ที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวเร้าใจแบบนี้ แทบอดใจไม่ไหวครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนั้น Yamaha ได้มีการเชิญอลิสมันพงษ์เรืองรอง มาร่วมโชว์ตัวพร้อมกับ TZR 150 ด้วย และนอกจากจะมีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์แล้ว สำนักงานใหญ่ของสยามยามาฮ่าดินแดง ก็มีการเปิดตัว TZR 150 ให้คนทั่วไปได้เข้าชม ซึ่งผมก็ได้ไปเยี่ยมชมด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าตรงจุดนั้น จะมีประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ไปเที่ยวชมงานมอเตอร์โชว์ก็จะมารวมตัวอยู่ที่นั่น มีแต่เสียงชื่นชมนะครับเรื่องของรูปแบบดีไซน์ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ความสำเร็จที่สำคัญส่วนหนึ่งของยามาฮ่าก็คือ การออกแบบเครื่องยนต์เป็นแบบ lead valve ที่ช่างทั่วไปสามารถ modify ปรับแต่งได้โดยง่าย มันสามารถเพิ่มความเร็วความแรงได้ เพียงแค่ทดสเตอร์ เปลี่ยนท่อ ปรับ lead valve tune up เล็กน้อย รถก็วิ่งสุดเสียงสังแล้วครับ จุดเด่นที่หลายคนยังไม่ทราบกันก็คือว่า เครื่องยนต์ของยามาฮ่าในเวลานั้น มีการปรับอัตราทดสเตอร์หลังขนาดใหญ่ถึง 46 ฟัน เพียงแค่ลดสเตอร์ลงมา 3-4 ฟัน รถก็วิ่งอย่างมากมายทีเดียว จึงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาวัยรุ่นในยุคนั้น ที่นิยมความเร็วความแรงเป็นอย่างมาก ผมจำได้ดีครับว่า ก่อนน่าจะเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์นั้นยามาฮ่าได้มีการยิงโฆษณาแบบ teaser ทางสื่อโทรทัศน์ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันสองดวง นี่คือประโยคคำพูดที่สร้างความเร้าใจเป็นอย่างมากครับ เพราะทราบทันทีว่ารถสปอร์ตรุ่นใหม่ของยามาฮ่าจะมีไฟหน้าสองดวงอย่างแน่นอน และก็เป็นจริงตามนั้นครับ ไฟหน้ากลมคู่ของ TZR 150 นั้นมีขนาด 100 มิลลิเมตรหรือ 10 เซนติเมตรสองดวงวางคู่กัน ให้ความสวยงามเป็นอย่างมาก เพราะว่าขณะนั้น KR 150R และ NSR 150R เป็นไฟหน้าแบบดวงเดียว แต่ของ Yamaha นั้นฉีกแนวออกมาครับ เป็นไฟหน้ากลมคู่ โดยมีต้นแบบดีไซน์มาจาก Yamaha FZR 250 ในญี่ปุ่น และจุดที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ การออกแบบกระจกส่องหลัง ติดไว้ที่แฟริง ซึ่งเป็นรุ่นแรกของเมืองไทยเพราะว่า KR และ NSR นั้น กระจกส่องหลังติดอยู่ที่แฮนด์ดังนั้นเรื่องของความสวยงามความโดดเด่น TZR กินขาดในเวลานั้นสำหรับเครื่องยนต์ของ TZR 150 เป็นแบบ 2 จังหวะ 1 สูบ Crankless Reed Valve ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมกับระบบ YPVS หรือ Yamaha Power Valve System มันคือระบบควบคุมไอเสียอัตโนมัติ โดยมีเซอร์โวมอเตอร์เป็นตัวควบคุมการเปิดปิดของวาล์วไอเสีย ลักษณะของตัววาล์วเป็นทรงกระบอกปาดด้านข้าง ซึ่งมันจะเปิดปิด port ไอเสียให้มีขนาดความสูงที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้การคายไอเสียนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว ในรอบเดินเบาวาล์วไอเสียจะเปิดสุดครับ และเมื่อบิดคันเร่งเกินกว่า 2,000 รอบต่อนาทีขึ้นไป วาล์วไอเสียจะปิดสุด จากนั้นเมื่อถึง 6,000 รอบต่อนาที วาล์ว YPVS จะเริ่มเปิดอีกครั้ง และจะเปิดสุดที่ 8,000 รอบต่อนาทีครับคำว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนั้น คือคำของคนรุ่นใหม่ ที่มีโอกาสได้สัมผัสกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 2 จังหวะ 150 ซีซีในอดีต feeling และอารมณ์ของมันในเวลานั้นบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า สุดๆ จริงๆ ผมมีโอกาสทดลองขับขี่ทดสอบรถด้วยตัวเอง ทั้ง TZR TZM NSR KR Serpico PDK บอกเลยครับว่า ยุคของมอเตอร์ไซค์2จังหวะในเวลานั้น มันสุดๆ จริง ๆ ครับ ใครที่ไม่ได้เคยขี่ จะไม่เข้าถึงอารมณ์ตรงนั้นอย่างแน่นอน ปริมาตรจริงของ TZR 150 อยู่ที่ 147 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 7.1 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 34 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 2.35 กิโลกรัมเมตร ที่ 10,000 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ ยามาฮ่าระบุไว้ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความจริงแล้ว ทดสเตอร์หลัง เปลี่ยนท่อ จูนอัพเล็กน้อย ก็เกือบชน 200 แล้วครับ การจ่ายเชื้อเพลิงเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ของมิคุนิ VM30 ซึ่งใหญ่สุดในเวลานั้น นมหนูเมนเจ็ตเบอร์ 195 และยังมีระบบ YEIS หรือ Yamaha Energy Induction System ซึ่งก็หมายถึงการออกแบบให้มีกล่องเก็บกัก ID ที่อยู่ตรงกลางระหว่างคาร์บูเรเตอร์และเครื่องยนต์ เมื่อเวลาผู้ขับขี่ยกคันเร่ง ID ส่วนเกินจะไหลขึ้นไปเก็บอยู่ที่กล่อง ID ตัวนี้ และเมื่อเรามีการบิดคันเร่งทันทีทันใด ID ที่เก็บกักเอาไว้ ถูกนำมาใช้ทันทีเช่นกันทำให้รถนั้นมีสัมผัสที่ดีไม่เกิดการรอรอบ รถสปอร์ตในยุคนั้น วัดความแรงกันด้วยเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์ของคันไหนมีตัวเลขเยอะๆ ทุกคนจะคิดไปก่อนเลยว่า รุ่นนั้นต้องมีความเร็วที่เหนือใคร อย่าง TZR 150 นั้นเรือนไมล์ให้ตัวเลขสูงถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดรอบเป็นเข็มดิ่ง 13,000 รอบต่อนาที ให้ความเร้าใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเข็มดิ่งในช่วงนั้น มันคือสัญลักษณ์ของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่มีความเร็วความแรงนั่นเอง โช้คอัพหน้าขนาดแกน 33 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 140 มิลลิเมตรครับ โช้คอัพหลังเดี่ยว monoshock แต่ว่ายามาฮ่านั้นโฆษณาว่าเป็น monocross ซึ่งตรงจุดนี้ต้องถือว่าเป็นการโฆษณาเกินความเป็นจริง เพราะว่า monocross นั้นต้องมีชุดกระเดื่องซับแรงสะเทือน แต่ว่า monocross ของ Yamaha VR TZR เวลานั้น ไม่มีชุดกระเดื่องซับแรงสะเทือนครับ ดิสเบรกหน้า 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 226 มิลลิเมตร ดรัมเบรกหลัง 130 มิลลิเมตร และภายหลังอีก 3 ปีต่อมา ก็คือปี 2000 2536 ก็เปิดตัว TZRR ที่มีดิสเบรกหลังออกมาให้ได้ใช้กัน และมีการเพิ่มเติมระบบ YCLS ก็คือ Yamaha Computer Lubrication System มันคือระบบที่มีการควบคุมการจ่ายน้ำมัน auto lube ให้น้อยมากตามรอบเครื่องยนต์ครับ เพื่อให้การเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุด มีควันไอเสียน้อยที่สุด และ TZRR รุ่นใหม่ ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ชุดแฟริ่งท้าย ไฟท้ายใหม่ ดูเหมือนมี 2 ดวง แต่จริงๆแล้วมีหลอดไส้เพียงแค่ดวงเดียวครับ ยางหน้าขนาด 80/100 วงล้อ 16 นิ้ว ยางหลัง 90/90 วงล้อ 18 นิ้ว เป็นล้อแบบซี่ลวดนะครับ ในช่วงเวลานั้นแม้ว่า TZR 150 จะมีความเร็วความแรงแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มีโอกาสลงสนามแข่งสักเท่าไหร่ เพราะว่าณเวลานั้นยามาฮ่าถอนทีมแข่งออกจากสนาม จนกระทั่งมีการเปิดตัว TZM ในปี 2537 ยามาฮ่าจึงกลับเข้าสู่สนามแข่งอีกครั้งหนึ่ง พูดถึงรถสปอร์ตของยามาฮ่าแล้ว อารมณ์ของความเป็นหนุ่ม กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เลือดที่สูบฉีดพลุ่งพล่านในร่างกายของเรา ขณะที่บิดคันเร่ง รถสปอร์ต 2 จังหวะ 150 ซีซีนั้น บอกเลยครับว่ามันสุดยอดจริงๆ และวันนี้ผมก็รื้อฟื้นความทรงจำ กับประวัติศาสตร์ของ TZR 150 มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เรื่องราวของยามาฮ่ายังมีอีกมากมาย โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่ครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย